มาได้
สวัสดีครับ
ไปทางไหน
ผมนบนะครับสายฝุ่นชาแนลนะครับผม
แกมา
มื้อนี้สิพามากู้
เรียกก็มาถึงแม่งวันนี้ไหม
ถั่วดินนะครับ
บ่เกี่ยวกันกูบ่ถึงจะคน
นี่
นี่นะครับ
มีผู้ใดถือพี่แห่งเบิดหลาย
ของยายนะครับยายปลูกไว้3 เดือนแล้วครับ แต่ว่าก็กู้ไปหลายแล้ว
เอ้ย
มื้อนี้
เลขกี่บาท
ชวนเพื่อนสมาชิกมา
อ๋อวันละหันก็ถือตั้งว่าสามตัวก็จะใส่เงินเบิดไว้ก็ดอกกระเดียอะไรล่ะเอ้ย
กู้ถั่วดินให้นะครับผม นี่นะครับ
ปันพี่เลี้ยงเราพี่จะกลมก็ได้เหรอ
มีนะครับผม เตรียมดีพร้อมครับ
ใจไรเนาะ
ไอ้นี่ผู้เบาเราสีเราเขาก็มาบ้าง
เราบ่กินหยังดอกเราบ่กินตอนเรากินแต่น้ำมันนี่อ่อน
สวัสดีครับ
พ่อได้บ่เพื่อนเนี่ย
งับมาได้
พ่อไปกินดองปลาเพื่อนเนี่ย
นี่ครับถั่วดินครับ ตอนนี้ยังไม่ทันได้ล่างนะครับ มันเป็นน้าดินเหนียวนะครับ ขี้ดินได้ติดลายนะครับผม นี่นะครับ นี่มีแต่ไม่แรงนะครับ พอแรงยังไม่ทันมาครับ เอามันไปไข่อยู่นะครับ ไม่ได้ไปรีวิวมันให้เบิ้งนะครับ เพราะว่าติดธุระอยู่ ยากกับบ่อปลานะครับ
ได้เที่ยวจากมือหนึ่งมันนะ
ที่ก็ติดถนนนะครับถนนทางดำนี่นะครับ
เมื่อวานใส่ได้ 10 ตัน
ตันละเท่าไหร่
โลละ2 บาท
โอ้กว่า
เอาให้
อยู่บ่ซอแท้บักเสียแม่
มาย่านดำเลยลูก
ต้องได้ค่าแรงนั่นอย่างเงี้ย
กูได้แล้วเนาะ
บ่ได้ก็แล้วแต่กูเลยของยา
เอาก็ต้องได้แล้วเนาะ
เอาผู้เจ้าของบ่ไปเบิ่งเอาเนาะ
เตี้ยเอาไปเบิ่งเด้อ
เมื่อวานนี่มาจากเวียงเลยฮอดเราก็ไปเอาหน่อไม้เนาะยามมื้อเช้า
เอาแล้วสรุปทำธุระอีหยังสัน
เอาอย่าทายอย่าทาย
เออขาย
ลงยูทูบให้หยังสัน
แล้วก็ไปเบิ่งแหน่บ่นั่นแหน่
เป็นยังอยากอายกล้องติ
หลักๆต้องแม่นบัก
ย่านบ่สวยติ
เอาบ่พื้นคนอยู่กับ
นั่นละนั่นละนั่นละไฮไลท์ของเขาเว้าพื้น ไปเรียนกับเว้าพื้นนะครับ ไปเรียนกับเว้าพื้นบ่แม่นออกกำลังกายนะคิดว่า
บ่ได้เว้าพื้นเขา
อ๋อ
มันฮอดอาจารย์กับบ่เว้าซ้ำ
แม่นบ่
แม่
เพราะว่าขึ้นรถเป็นรถไทยกันเองล่ะขึ้นไปนั่นเองเอาไป แต่แม่นผู้นี่ขับรถไปขายเองคือเก่า แม่น รถเขา เพราะว่าเพิ่นมีใบขับขี่
เอาเลย
เอาได้ยัง
เอาเลย
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ ช่องสายฝุ่นชาแนลนะคะ เมื่อนี้เขาสิมากู้บักถั่วดินนะจ้า
โอ้อันนี้ใช้เวลาปลูกจากเดือนแล้วครับผม
ใช้เวลาปลูก3 เดือนค่ะ
อ๋อ3 เดือน
ค่ะ
กู้ไปจากเที่ยแล้วเนี่ยครับ
มันกู้ไปสองเทื่อแล้วค่ะนี่รอบแรกค่ะได้อยู่ประมาณครึ่งตันค่ะ
เครื่องตัน
ค่ะ
ปาดได้หลายเที่ย
อันเบิ้งหน่วยบักถั่วด้วยค่ะ งามงามแต่บักถั่วหน่วยใหญ่ๆงามคือปูปลูกก็ดอก ผู้ปลูกก็งามผู้เด็ดมาก็งามด้วยค่ะ
อ๋อ
เบิ้งเบิ้งเบิ้งพวกมื้อนี้จ้างเพิ่นมาเจ้าของเด็ดบ่ไหว
อ่าน้องให้
ได้ประมาณครึ่งตันนี่แหละมื้อนี้
แต่ ฮ้อนบ่ครับฮ้อนบ่ สุดๆมื้อนี้สายฝุ่นชาแนลกับพามาไอ้กู้หมักถั่วดินนะครับผม
ขาดคือเราละ
พื้นที่นาของสายฝุ่นชาแนลเองนะครับ
ไอ้โสดเรื่องมาทอดแต่
สายฝุ่นชาแนล
ไอ้ก็ต้อง
มันได้เหนียวเนี่ยมันติดเนี่ย
มื้อนี้มากู้ถั่วดินให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
ขาด
เมื่อวานนี้ไปบ่อปลามื้อนี้มากู้ถั่วดินนะครับผม
พากันมาแต่เช้า
พื้นที่นาก็อยู่ประมาณ15 ไร่นะครับ
ตัวบิน
นี่นะครับยายก็นอนอยู่นาพี่ละ
ว่าหมู่สิมาอยู่ใกล้ๆกล้วยแล้วว่าสิหนีก็ดู
นี่นะครับ นาก็ติดถนนครับติดทางดำ นะครับเป็นรถแล่นไปนะครับผม ข้างๆก็เป็นวัสดุก่อสร้างนะครับ
ไปด้วยแล้วกลัวแล้วว่า
เพชรมงคลนะครับผม
มันบ่มีขึ้นมาบ่มีจ้าหมามันไปกินผู้เดียว
ฝากติดตามช่อง YouTube สายฝุ่นชาแนลด้วยนะครับ
ก็เห็นพ่อเด้อเลย
ต้นอยู่บ้านน่ะนะ เป็นหมากแล้วแต่ว่า ไม่ไผ
เห็นบอกหรือบ้านเจ้าอ่ะ
บ้านลพบุรีอ่ะ
กู้แล้วก็ต้องเอาไปล้างอีกแม่นบ่ครับเนี่ย
อันนี้ละ กูเราก็ต้องเอาไปล้างอีกค่ะเพราะขี้ตมมันหลายหลายเบิ่งดูค่ะ แต่ว่ามันหมักไง งามคือผู้ปลูกด้วยอันขอเบิ่งหน้าผู้ปลูกหน่อยค่ะ
โอ้ยบนกูนั่นละ กูนั่นละกูปวด
ให้เบิ่งแต่ดากกันคนปลูกก็ได้
เอากระดาษโจ๊กก็พอแล้ว
โซ่แต่ดากผู้ปลูกอ่ะ มาก
แต่ว่าเห็นนั่นเพิ่นเอาล้างน้ำแล้วเพิ่นเอาฟาด ไม้ไหม
เออหมดอย่างมันอยู่นี่
ดินซ้ายไม่ออกง่ายกว่านี้เลย
เพิ่นเอาฟาดไม้อะ นี่นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ที่บ่ทันได้ กู้นะครับ
ขาดใจมันไม่ขาดหรอก
ปลูกได้3 เดือนแล้วนะครับ
จริงมันไปไกลกัน
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝาก
กับต้นงานเนี่ย
Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
บอก
กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับผม สายฝุ่น Channel ครับ
หมวกน้อยว่าขอทาว่าคิดมากว่า
หมวกอยู่นั่นแหละอยู่ต้นหมวกห้อยอยู่เถียงนาเนี่ยคือสองสามใบพูดเปิ้ล
ก็นี่
นะครับ
เขาทา
ละหมวกแข่งหมาแม่เลยนี่
ก็
บ่แม่นอันนี้หมอกว่าหมอกอีแก๊บคือหมอกอันนั้นอยู่ เลาะปักไฟนั่นน่ะรอหลักไฟเพียเถียงนาเพีย
ใหญ่อยู่นะครับ เพิ่นบอกให้เอาลง5 นาทีดิฮะ
เฮ้ยมีนั่นตั้ง30 นาทีโลด
ลงหลายๆ
ห้าม
ลงหลาย
10 นาทีแต่ห้ามเกิน
ช่วงแรกถึงเยอะบาทแห้งลงไหลแห้งดีเลย
15 นาที
อ๋ออันนี้ไป3 นาทีแล้ว
แล้วว่ากำลัง
3 นาทีอะ
บ่
นางก็บุญวันยันเขาเบิ่น
10 นาที ห้ามเกิน 15 นาที
เมื่อ
คือเนี่ยน่ะลูกสาวเจ้าน่ะ
บ่สิ่งนี้
โอ้จริงเออเออ
นางยันเขาเบิ่นมาเฮ็ดคลิปหนัง
เออแกย่างแกบ่มีคลิป
นางบ่มีหมู่
เอามานี่เราก็อยู่บ้าน
อันแกบ่มีหมู่บ่มีหยังคือจังเฮานะ
เราบ่มีหมู่ผีบ้าไงเรามีแต่หมู่คนดีแล้วเราก็เลย
นี่นะครับสาวไฮไลท์ของเรานะครับผมวันนี้ขาดพรีเซนเตอร์นะครับ
เอาไอ้สามไปทางไหนประเด็นเลย สามไปใส่ปะ
หมาก
พรีเซนเตอร์
สามไปล้ำ
ไง
ผู้ชายนะครับนี่พรีเซนเตอร์ผู้หญิงนะครับ
ลูกเมื่อคืนเนี่ยที่สลบ
ว่าอยู่สาบเอ้ยมุกเลยเนาะ
วันนี้อยู่
ของงานแม่เปล่าคือประมาณเลยกัน
ข้างๆก็เป็นสีเขียวนะครับ เพราะว่ามันเป็นป่าเข้านะครับผมป่า
เอาคือว่าเรา จับจองไปอย่าง
มันที่จองอยู่
เข้านะครับ
แต่เราว่าจะเฝ้าลงว่าลังคามีงานเพิ่นแล้วว่า
อืมมันก็
โอ้ไอ้จามนะจ้าเนาะ
อืม
นี่นะครับ โปรดติดตามตอนที่เอาไปล้างนะครับ แล้วก็ที่ต้มนะครับผม ครับ
จับพี่ ขายมัน
นี่นะครับ เรามาถึงขั้นตอนการล้างก่อนเลยครับบัดนี้ ล้างน้ำนะครับ
ล้างเลยค่ะ
กู้แล้วก็ล้าง
บอกให้มันนั่งเฝ้าเบิ่งเอาหน่อไม้อยู่นี่บ่ใช่ไหม
นี่ครับ เรามาถึงขั้นตอนการล้างนะครับ ล้างแล้วก็เอาไปตากก่อนค่อยต้มติ
ล้างแล้วก็ต้มได้เลยจ้า
อ๋อ
ไม่ต้องตาก
เอาไปเอามาแล้วก็นอนอาบน้ำนอนเนาะ
ถึงขั้นตอนการล้างนะครับ ใช้เครื่องอาชีพอย่างนั้นล้าง
ตัวไหนงามงาม มันก็ลงนี่นะ สาม
อันนี้เสร็จที่จากเฮาล้างนะครับ เฮาล้างแล้วเฮาเอาไว้จะเฮ็ดพันธุ์ต่อนะครับ เฮาก็เอามาใส่กระด้งนะครับ ตากแดดไว้นะครับ เพื่อจะเป็นพันธุ์ ไว้จะเฮ็ดพันธุ์ต่อไปนะครับ ไว้จะปลูกปีหน้าอีกนะครับ ต้องเก็บไว้นะครับ